Vital Base ครับ เลี้ยงสัตว์เลี้ยง Digimon ของคุณในตอนนี้ เพิ่มพลังให้ Digimon แปลงร่าง และ battle กับเพื่อน นอกจากนั้นยังมี mission นำที่ต่างๆด้วยนะ เอาละคุณเองก็เป็นเด็กที่ถูกเลือกได้ Vital Base Digital Monster มาพร้อมกับ Memory Card ที่จะดูดตังค์คุณหมดกระเป๋า มายังหล่อ ปี 2021 ไม่ยอมแพ้เหมือนกันหรอกนะ เฮ้ย Digimon Monster เริ่มขึ้นอีกครั้ง เป็นไง CG สวยมากอ๋อฉันก็มีนะ คุณพร้อมหรือยัง เมืองมองฟ้า อยู่ในกา นี่จะขายของทีมันต้องเอฟเฟกต์สุดๆเราเดินชิวๆกันดีกว่า ไหนดูสิมีอะไรบ้าง โอ้โหตู้กดน้ำเป็น monster แล้วกูจะกินน้ำไงเนี่ย เอ้ยชื่อ สปอร์ตออกกำลังกาย หนึ่งทีมันต้องทำจริงเหรอวะ เยี่ยมจากการลูกกระจอกได้แล้ว ชึบชึบชึบปุ๊บโอ้โหถ้าขนาดนี้กูไม่ซื้อแล้วชึบ โอ้ยเริ่มเหนื่อยเริ่มเหนื่อยเริ่มเหนื่อย ชึบปุ๊บปั๊บปั๊บ เท่ไหมล่ะอันน่ะสุดยอด อะ โอ้โห เจอกันอีกแล้ว เดี๋ยวมึงเป็นไดโนเสาร์ เริ่มก่อนไม่รอดแล้วนะ มาพร้อมหรือยัง เมกาเฟม ไม่ใช่ปุ๊บ speed หลบแบบสายฟ้าชื่ออะไรไม่รู้กูลืม ไม่ปล่อยได้เหมือนกันเว้ย โอ้ยเจ็บโอ้กูโดนด้วยเหรอเนี่ยคนหล่อต้องเจ็บไหมตาย อากุมอนเปลี่ยนร่างเป็น เกรมอน เต็มที่เลย เฮ้ย one for all 100% ลุยแม่ง จะปั๊บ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  ตอนที่1 Digimon monster แบบใหม่ เมื่อไหร่สีดำกูจะมาวะ Digimon Project 2021 pre-order เสียตังค์ได้แล้ว สีดำกูอยู่ไหน Digimon Project 2021 ความเดิมตอนที่แล้ว One for All 100% ลุยเลย You win นุกจริงๆทนไม่ได้ เอานี่ไปแล้วมาเจอกันใหม่ EP 2นี่เป็นไรเปล่า อยากลองเหรอ อะไรเนี่ย ไม่ได้นะอย่างนี้มันต้องลองเฮ้ยชุบปุ๊บ โอ้โห จะนอนหรือจะไปไป นั่นมัน ไข่นกกระทาผิด ไหนลองทัดดูสิ โอ้โห โอ้โห ไข่ทองคำ แค่แตะก็เกิดโอ้โห โอ้โหจะขายให้น่าซื้อไปไหน นี่มัน เอ้ยนี่กูต้องปีนเขาด้วยเลยเนี่ย โอ้โหให้กูมาเจอตัวอะไรเนี่ย โอ้ยโอ้ย เฮ้ยบินได้พากูไปด้วย รองเท้ากูไม่ได้ใส่ นี่มัน เหนือเกินบรรยาย เฮ้ย ย่า โอ้นี่กูเป็นใครเนี่ย ใครทำล้างกู จัดไป Evolution ชูชู สมาร์ทนี่เป็นไงล่ะ โตกลับด้วย skill พระเอก ผมผิดไปแล้วครับ สุดยอดไปเลยอ่ะ ตัวใหญ่กว่าเก่าด้วย จะว่าไปไอตัวตรงกลางนี่ใครวะ ตัวอย่างตอนต่อไป โอ้นี่มัน เห็นแค่เงาก็รู้ว่าDigimon Project 2021
คุณคือคู่หู เอ๊ะนี่อะไรเนี่ย
ตอนที่3
อาชิบอาชิบอาตาเอ๋ ฮะอ๋อมันเป็นนาฬิกาแหมกูก็โง่ตั้งงาน สวยสวยมากเลย เฮ้ยอะไรเนี่ย เอ๊ะอะไรโทรศัพท์ใครโทรมา คุณพ่อวะเนี่ยหรือว่ากิ๊กวะอ๋อไม่ใช่ใครแอบติดตั้งแอปให้กูเอ้ยกูโดนแฮ็กวะเนี่ย ทำไมอยู่ๆเขาติดตั้งให้กูโดนแฮ็กแล้วล่ะไหนลองแตะดูสิโอ้โห โอ้โหขายทีจีอีกแล้ว นี่มัน โอ้ยดาราศาสตร์ โอ้โห นี่มันอะไรกันเนี่ย นี่ตัวอะไรหน้าเหมือนฟักทอง เออนี่มัน ตัวเฮียอะไรวะลืม มันอยู่กับกูได้ไงวะ โอ้ยตบขี้ได้เก่งจังเลยอ่ะทุกคนเห็นไหมอ่ะ นี่ดูสิได้ถ้วยด้วยเป็นไงตบขี้แล้วได้ถ้วยเยี่ยม ไหนดูสิโอ้ยถ้วยไม่เยอะชิบหาย สรุปมันมาอยู่กับกูได้ไงวะ โอ้ยนั่นแหละ
โอ้โหผมกลับมาแล้วครับพระเอกประจำซีซั่น จะบอกว่า EP นี้ก็มีผมเหมือนกันนะ นี่โอ้มาแบบเท่ๆไงพี่ขอแก้ตัวหน่อยแล้วกัน มา
นี่สรุป EP นี้เราตัวเอกใช่ไหม อะตัวอะไรอ่ะ อุ๊ยอะไรเนี่ย ว่าไงดี
เมกาเฟมดุกทันเดอร์ไม่รู้หรอกกูตั้งชื่อมั่ว
เฮ้ยเยี่ยมเสมอกันได้แล้วลองดูไหม มือบอลไปหนึ่งทีโอ้โหโอ้โหมือบอลเป็นเหตุสังเกตได้สวยแล้วปิดยังไงเนี่ย
อ่ะนี่มันอะไรกันเนี่ย ตามสูตรแล้วก็ต้องร่วมมือกันสินะ กล้องจะหมุนไปไหนเนี่ยกูเป็นหัวอ๋อ
กลับมาแล้วจ้า
พี่ดวงก็มานะ
เขาดาวไม่รู้คืออะไรแต่คลิปนี้มีแค่นี้แหละ เอาละอย่าลืมไปเปย์นาฬิกากันต่อนะ อ๋อแล้วก็มีชิปใหม่มาอย่าลืมไปเปย์กันต่อนะแม่งจะดูดตังกูหมดเลยหรือไงเนี่ย
ความเดิมตอนที่แล้ว โอ้นี่มันอะไรกันเนอะนี่มันหมายความว่ายังไงอะ กล้องหมุนเยอะไปกูเวียนหัว
กลับมาแล้วจ้า พี่ดวงก็มานะ
นี่สินะต้นเหตุของเรื่องทั้งหมดเนี่ยตู้กดน้ำเอาละได้เวลาขายของนาฬิกานี้สามารถทัดกับตู้กดน้ำได้นะครับอย่างนี้ไง โอ้ เอ้ยใครปลูก อ้าวชิบหายแล้วทุกเครื่องเลยเนี่ย ไอเดียอะไรเนี่ย
ถ้าไม่ใครรู้ได้ขาดว่าเราคือต้นเหตุอ่ะ อะไรเนี่ย อ๋อได้เวลาขายโฆษณานั่นเองนาฬิกานี้สามารถทัดกับโทรศัพท์ได้นะนี่แน่
บอสปรากฏตัว Black War Greymon Digimon Project 2021 EP ที่ 4 เยอะ ลุยเลยเกมอนอ่ะ มองไปมองมาหน้าเราเหมือนไอซ์เหมือนกันนะเนี่ย แม่งเก่งกว่ากูแท้ๆแต่ให้กูมาเจอบอส เฮ้ย เอาวะลุยก็ลุย พร้อมนะเพื่อน ลุยเลย เฮ้ย แบล็คไก่ออฟฟอร์ด เฮ้ย โอ้ย บินไม่ได้ เอย่าแล้ว นี่คิดว่าเป็นของพระเอกเหรอไม่ใช่หรอกเกรมอนเปลี่ยนร่างเป็น ไรส์เกมอน
นี่มันอ้าวกูมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
จังหวะนี้ต้องรูปแบบพระเอกลุม ลุยเลยเอาไหม skill พระเอก รุกบนเปลี่ยนร่างเป็น รุกมอนเฮ้ยเฮ้ยจ้า จ้าจ้าเฮ้ยเฮ้ย มาช่วยแล้วสันชายแกรนี่เป็นไงตั้งชื่อหมวกเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเกะกะเนอะ
นี่แน่ไวซัสไอวี่โดนไป1 HP
อีละออน
โอ้ ลุยเลย
โอ้ชนะด้วย
เฮ้ย ถ้าไม่ตาย ลุยเลย Thunder Spark
โอ้สุดยอดเหลือเกินอ่ะ ใส่นี่มัน
เฮ้ยชนะแล้วอย่ารู้ว่าชนะก็เถอะ เฮ้ยโพสท่าแบบพระเอก
โอ้มันเวล3ไงวะอยากเวล3บ้าง
ความแข็งแกร่งเริ่มที่ตัวคุณ Digimon Project 2021อะตะเอ๋จะมี EP หน้าไหมเนี่ย เอาละดูมาทั้งเรื่องจริงๆก็แค่จะขายชิปอะนะ มีแอปด้วยอย่าลืมไปโหลดกันล่ะ อย่าลืมไปซื้อนาฬิกากันด้วยล่ะ เอาง่ายๆไปเปย์ให้หมดซะพวกมึง พอเธอหมดตูดแล้ว